ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอย ของมาดามยู วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกแปด แนวทาง สาม ฮานอยวันนี้วิ่งรูด ศูนย์ กับ แปด เจาะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง เน้น ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก เจาะ แปด หนึ่ง แปด สาม เน้น แปด สอง แปด สี่ ชุด สาม ตัว เก้า ศูนย์ แปด แนวทางฮานอยฉบับเลขกำลังวัน ศูนย์ สาม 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 สอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ